กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการตัวแม่แหย่บันเทิงนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่า วันนี้นะคะในเบรกหลังเราแน่นปึงขอบอกเลยนะคะ ตอนนี้นะขอบอกว่าตอนนี้จะต้องเป็นในช่วงยันยิงยาวปะกระบอกยิงฉุบก่อน ที่ดิฉันเข้าไปหาพิธีกรอีกคนไม่ได้นะคะ มันเข้าห้องน้ำกินของค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็แป๊บหนึ่งตอนนี้เราจะต้องโฟนอินเข้าหาน้องเอกเมืองสุพรรณละกันนะคะ มีเวลานิดเดียวจริงๆนะคะ ขอน้องเอกเลยค่ะ ไม่ต้องบอกให้แกรู้ตัวนะ โทรเลยนะคะ จะได้รู้ว่าจะต้องถามอะไรบ้างนะคะขอบอกว่าวันนี้นะคะ วันนี้มีน้องๆศิลปินจาก My Mom Academy นะคะอ่ะสายเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะน้องเอกค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ตาแล้วก็แฟนๆรายการตัวแม่แหย่บันเทิงทุกคนเลยนะครับ
แฟนๆรายการพี่อยู่ตรงไหนก็เห็นเหรอคะ
วันนี้น้องเอกอยู่ในกรุงเทพครับพี่อยู่แถวแถวพระราม2ครับ
อ๋อวันนี้มีงานที่ไหนแม่เอกจ๋า
ก็จะมีเป็นงานสังสรรค์เล็กๆอยู่แถวแถว เกษตรบางเขนแถวนั้นนะครับผม
อ๋อเหรอจ๊ะเอาอย่างนี้ตอนนี้เอกอยู่ในกรุงเทพเนี่ย แล้ววันเมื่อวานนี้เอกเมืองสุพรรณไม่ได้มาที่งานธนบุรีเนาะ
ไม่อ๋อไม่ได้ไปครับเมื่อวานนี้ติดภารกิจอยู่ที่ชายหาดพัทยาครับผม
อ๋อจ้ะโอเคไปหากินพัทยา แต่งหญิงหรือเปล่าจ๊ะ
ครับผม
อ่ะเอกจ๋าตอนนี้ขอบอกทีว่าเอกมีผลงานอะไรยังไงบ้างนะตอนนี้นะจ๊ะบอกกันเดี๋ยวพี่หญิงก็สัมภาษณ์เรื่องอื่นอ่ะบอกเลย
ครับก็ผลงานของน้องเอกตอนนี้ก็จะมีผลงานล่าสุดเลยเป็นผลงานอัลบั้มชุดใหม่กับในคนเอนเตอร์เทนเมนต์ชื่อว่าครั้งเดียวก็พอนำปล่อยออกไปแล้ว2ซิงเกิลเพลงด้วยกันนะครับก็จะมีเพลงจังหวะสนุกสนุกที่ชื่อตรงกับชื่ออัลบั้มเลยครั้งเดียวก็พอแต่ขอนานๆแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงเป็นผลงานเพลงจังหวะช้าๆหวานซึ้งเลยชื่อว่าไม่ใช่แฟนแต่แทนเธอได้ครับผม
ค่ะ ไม่ใช่แฟนแต่เจ็บแทนเธอได้
โอ้
นะคะอันนี้ออกมาร้องแก้กับแมงป่องหรือเปล่าฮะโอ๊ยตั๊กแตนขอโทษทีตั๊กแตน
ครับ คุณตั๊กแตนไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ
คือของคุณตั๊กแตนเขาเป็นไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้แต่ของผมเนี่ยเจ็บแทนได้ครับผม
เออค่ะพี่ก็เหมือนกัน
คือยอมคนเสียสละ
จ้ะเมื่อวานนี้นะถ้าเอกมานะหาทำไมว่ามึงอ่ะอ๋อขอโทษทีค่ะนอกเฟรมค่ะคุณขาพี่
ครับ
บุญเลิศขาช่างกล้องหาวนะฮะค่ะก็น้องเอกเมืองสุพรรณเนี่ยตอนนี้ถ้าสมมติจะติดต่องานเราขึ้นเบอร์ให้แล้วนะคะน้องเอกบอกผ่านเฟรมนิดนึงแล้วก็เบอร์อะไร
ครับ ครับ ครับก็ เบอร์ติดต่องานของน้องเอกนะครับก็เบอร์081ครับผม299 1394 081 299 1394ครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยมีไลน์ WhatsApp นะฮะก็มีหลายๆแอปด้วยกันแทงโก้อะไรเงี้ยฮะติดต่อเข้ามาทักได้เลยครับก็จะเห็นหน้า
ค่ะ
อาตี เล็กๆนะฮะ <laughs> อยู่ในโปรไฟล์เข้ามาทักทายกันได้
ค่ะ ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังจะไปโกอินเตอร์ด้วยที่ไหนจะเอกจ๋าบอกซิว่าใครเป็นคนติดต่อให้ไป
ครับ ก็ คนที่โคให้ผมก็จะเป็นพี่สาวสุดสวยของผมเลยนะครับก็คนนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมเคารพแล้วก็รักมากนะครับก็ไม่รู้ว่าพี่สาวผมอยู่ตรงไหนเดี๋ยวถ้าเกิดได้ยินเสียงนี้ก็ต้องฝากขอบคุณไปด้วยนะครับเขาชื่อว่าพี่จิ๋มซาร่าครับ
ฮ่า
ครับ
อุ้ยฮ่า
ครับคืออาจจะได้พี่สาวคนนี้คอยดูแลนะฮะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ที่จะไปเร็วๆนี้ก็จะเป็นประเทศฮ่องกงแล้วก็ไปถึงแฟนๆฮ่องกงด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกับน้องเอกเมืองสุพรรณแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ นะจ๊ะก็ติดต่อแล้วจะลงที่ร้านแอนสยามนะคะในเมืองสุพรรณก็อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้นะคะ60 40เล่น 60ตัว40นะอย่าลืมเลยนะคะ
ครับ สำหรับพี่สาวคนนี้ไม่มีปัญหานะฮะเดี๋ยวกลับมา อะไรนะฮะมีอาหารชุดใหญ่นะฮะไปนั่งดินเนอร์ด้วยกัน
เออ ไม่กินแล้วอาหารธรรมดาไม่กินแล้วเดี๋ยวนี้กินเร่งสีเร่งผิวอย่างเดียวนะอาหารเม็ดที่มีซากุระอยู่นะคะ
ครับผม
กินอย่างนั้นอย่างเดียวนะน้องเอก ช่วงเดือนเนี้ยนอกจากจะไปฮ่องกงแล้วเนี่ยมีงานอะไรที่ไหนอีกเดี๋ยวแฟนๆจะได้ติดตาม
ครับ สำหรับงานในเมืองไทยก็จะงานที่เป็นงานคอนเสิร์ตใหญ่ช่วงนี้คือ ไม่มีต้องบอกตรงๆว่า ศิลปินช่วงนี้เพื่อนๆผมหลายๆคนก็บอกว่างานน้อยนะแต่ว่าก็ เรียกว่ายังไงนะพอไม่มีงานปุ๊บเราก็ต้องหางานอื่นมาทำเป็นงานอดิเรกงานเสริมอะไรประมาณนี้ช่วงนี้ก็เพาะพันธุ์หมาขายหมานะฮะสำหรับใครที่อยากเลี้ยงน้องหมานะฮะปอมเปอเรเนียนแจ็ครัสเซลเทอเรียหรือว่าบางแก้วก็ติดต่อน้องเอกได้เหมือนกันนะเป็นตัวแทนเป็นฟาร์มเล็กๆฟาร์มหนึ่งนะฮะก็
เอก
ครับผม
ตอนนี้เพาะพันธุ์หมาขาย
ใช่ครับอันนี้มีฉายานะพี่หญิงครับมีเรียกว่านักร้องหมาช่วย
ใช่ไหมคะ ว่า นักร้องเอาอย่างนี้เอกจ๋าไปเดี๋ยวเอกเนี่ยถ้าสมมุติโหลดแอปเดี๋ยวโหลดดูเลยนะคะเดี๋ยวพี่มี 1,000ให้เอกเลยนะคะน้องเอกค่ะอันนี้ปอมเปอเมเรเดียนนะคะมาใหม่ค่ะสีเขียวนะคะเดี๋ยวมา
นะ ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวน้องเอกดูนะคะ
สีเขียวเลยนะกรีนปอมเปอเรเนียนนะฮะ
สีเขียว ขนสีทองนะคะแล้วก็อยู่ในกรงสีเขียวนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูพันธุ์ใหม่มากเลยสวยมากนะคะเป็นพันธุ์ที่ก็แบบว่าเขาเรียกอะไรล่ะพันธุ์เฉพาะทางนะคะทางใครทางมันนะคะค่ะ
อ๋อ ครับ ทางใครทางมันพูดเหมือนงูเขียวเลยยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ ไม่ใช่งูค่ะยิ่งกว่างูอีกเดี๋ยวดูแล้วกันนะคะค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะติดตามครับ
น้องเอกขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณมากที่รักพี่จิ๋มตลอดนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีข่าวมีอะไรเกินก็บอกพี่จิ๋มมาได้ตลอดคุณผู้ชมคะฝากน้องเอกเมืองสุพรรณไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะเวลาน้องเอกน้องไปแสดงที่ไหนกับพี่จิ๋มนะคะก็พวงมาลัยไม่ต้องให้น้องเอกเอาเงินให้พี่จิ๋มคนเดียวนะคะจบข่าว
ครับผม ครับ
นะคะขอบคุณน้องเอกมากขอบคุณมากๆเลยเป็นน้องที่รักคนหนึ่ง
<laughs> ครับ ขอบคุณครับขอบคุณแฟนเพลงแฟนรายการด้วยนะครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะนะคะเอาละถึงนาทีช่วงไฮไลท์เราแล้วน้องเด่นนะตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอกล้องนะคะกดรับน้องๆทั้ง4คนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
My Mom Academy นะคะของเราวันนี้นะคะจากคุณทีธนภูมิ
ภูมิธนวัฒน์
ทีภูมิธนวัฒน์นะคะปกติพี่จะรู้จักจะเลือกเอ๊ะตัวนี้พูดได้ด้วยเหรอลูก
แต่วันนี้ตกใจใช่ไหมคะ
ตกใจมึงละค่ะ
โอ้ค่ะขอโทษได้ไหมจริง
ก็ ทีภูมิธนวัฒน์นะคะคุณผู้ชมค่ะ My Mom Academy นะคะ
ใช
My Mom Academy แปลว่าอะไรลูก
่
เป็นชื่อของสถาบันที่คุณทีเนี่ยอยากที่จะให้เป็นแบบว่าเป็นเหมือนกับโรงเรียนของแม่ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดยังไม่ได้อนุญาตให้มึงพูดเลยเดี๋ยวก่อน
อู้ตายแล้วขอโทษค่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้แนะนำทีละคนก่อน
ค่ะ
อ่าขอทีละคนเลยทางนี้เลย
น้องทางนู้นก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะจีจี้กฤติยาพรค่ะ
ค่ะ
กฤติยาพร
ค่ะ
ชื่อเพราะมากไม่สมกับหน้าเลยนะคะค่ะน้องขา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกน้ำสิริรุ่งค่ะ
น้องน้ำสิรินั่งอยู่ตรงนั้นมีคันมาไหมลูก ไม่คันนะคะหนูขา
สวัสดีค่ะ น้องพลอยวินิยาค่ะ
น้องคะ เดี๋ยวนั่งดีๆสบายๆไม่ได้มาฟังพระเทศน์ สบายๆอ่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อมาร์คปัญญวีครับ
มองหน้าป้านิดได้ไหมคะ ขอบคุณมากน้องม้าเป็นผู้เด็กผู้ชายที่น่ารักมากเลยแต่ไม่รู้กลัวกระเทยไหมคะ
อืม
กลัวโดนเตะนะลูก เขาน่ารักเขาน่ารักน้องๆนี่เป็นแบบว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ซึ่งอยู่ใน My Mom Academy นะคะคุณผู้ชมวันนี้เสียดายมากเลยน้องทีจะเข้ามาด้วยแต่ว่าล้นจอนะคะก็เลย
ใช่
อืม
บอกว่าให้น้องทีเนี่ยโฆษณาสักนิดนึงว่าในรายการใน My Mom Academy เนี่ยเขาอยู่ตรงไหนทำอะไรบ้างโดยที่ให้น้องจีจี้เป็นคนพูดก่อนของหนูทำอาชีพอะไรนอกจากที่เดินริมถนนแล้วค่ะ
ค่ะนอกจากหนูเดินไปมาหลอกคนแล้วนะคะหนูก็ยังจะเป็นครูสอนการแสดงค่ะ
เหรอคะ มึงสอนด้วยเหรอคะ
แล้วก็สอนพวกการเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำให้
ค่ะ เหรอคะ
acting ด้วย
กับน้องๆเด็กๆใช่
บุคลิกภาพ
หนูเป็นพิธีกรได้ด้วย
การเดินแบบ ใช่ค่ะหนูก็อยากที่จะมาสมัครที่นี่ด้วยนะคะถ้าหากว่า
ตาม ไม่รับค่ะ
จะรับก็ได้นะคะลองพิจารณาดูสักนิดหนึ่งแต่ถ้า
ค่ะ ไม่ใช่พี่เพราะว่าพี่เป็นเมียท่านเอ็มดี
อุ้ยตายแล้วหนูขอเป็นเมียน้อยคนที่ห้าได้ไหมคะ
โอ้ ยกูว่าชีวิตก็จะสั้นลงนะหนู
อ่า
อ่าก็ต้อง
หนูเป็นพิธีกร
ใช่ค่ะแล้วก็
อ่าเป็นพิธีกร
หนูรับงานไหม
เป็นครู รับค่ะคุณพี่
พี่มีงานให้งานหนึ่ง
เอาเลยค่ะ
วันนี้เลยนะคะ
โกนโกนอะไรหลวงตาปะคะ
ไม่วัดไผ่ตันหนูไปเลยค่ะ4 โมงเย็นเผาจริงเลยหนูไปเลย
เออเลิศ หนูไปค่ะจะจ้างหนูหนูไปหมดค่ะงานอะไรก็ไป
นะคะ ไปเอา น้องโจกับน้องอ๋อถ้าดูอยู่นะคะมีพิธีกรแล้วนะคะถ้าสมมุติคนในเมนขาดก็เอานี่ลงเลยแล้วค่ะเผาแทนนะคะค่ะ
ค่ะ ยินดีรับค่ะ ค่ะ
ปกติหนูอยู่นั่นหนูทำพิธีกรและอะไรสอนอะไรอีก
แล้วก็สอนการแสดงสอนเดินแบบอะไรเงี้ยค่ะพี่
เดินแบบ
ใช่ค่ะ
จุงแล้วเดินเนี่ยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะจูงหรือไม่ก็แบบว่าเออพากันเดินตามแบบข้างต้นมะขามอะไรเงี้ยที่สนามหลวงหนูชอบมากเลย
ถอยออกมาเลยนะลูกที่มันพูดนะที่อาชีพโสเภณีเลยนะคะลูกขา
อ้าวเหรอคะโอ้ตายแล้วเขาจะเข้าใจผิดมานาน
ค่ะ อ่ะน้องเด่นจันสัมภาษณ์น้องๆบ้างว่าทำอะไรบ้าง
อ่า
อ่ น้องๆนะคะถือเป็นเยาวชนที่เป็นตัวแบบที่ดีนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีน้องๆทั้ง3คนเนี่ยเริ่มจากคนนี้ก่อนหนูทำอะไรบ้างคะตั้งแต่อยู่ที่มา Academy เนี่ย
เล่นละครเดอะเซฟค่ะ
เล่น ละคร The Safe
The Safe ทางช่อง11ใช่ไหมลูกอ๋อช่องนี้เขาติดต่อป้าจิ๋มไม่นานมากแล้วเขาไม่ให้ป้าจิ๋มเล่นนะลูกใช่เลยอันนี้เลยนะลูกขา
ใช่
ช่อง 11 NBT
ค่ะ NBT หนูเล่นเป็นตัวอะไรคะ
นะ
เล่นเป็นเด็กนักเรียน
หิน อ๋อเป็นเด็กนักเรียนนะฮะ
เป็นเด็กนักเรียนเป็นลูกของใครคะ
เป็นเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียน
เขาไม่กล่าวถึงพ่อถึงแม่ใช่ไหมคะมาถึงก็เรียนเลยใช่ไหมคะลูก
อ๋อ ใช่ไหมไม่มีเรื่องพ่อ เรียนหนังสืออย่างเดียว
ใช่ไหมคะอ๋อแล้วตอนนี้ว่าตอนนั้นออกไปได้กี่ตอนแล้วคะหรือว่ายังไง
ออกไปได้4 ตอนแล้วค่ะ
แล้วเขาก็ไม่จ้างแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ติดตามผลงานได้หนูยังไงบ้างเวลาไหนอะไรยังไงคะ
ฮัลโหล
วันจันทร์ค่ะ
ยังอยู่
วันจันทร์
11โมงเป็นต้นไปค่ะ
11 โมงตอนนี้ยัง on air อยู่ไหมคะลูก ขา
on air อยู่ค่ะ
ยังไม่ตัดออกใช่ไหมคะยังอยู่นะคะอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวต่อมาเลยค่ะ
คุณน้องต่อเลย
ก็มีแสดงหนังเทเลมูวี่ค่ะ
เทเลหรือทะเลจ้ะลูก tele movie ใช่ไหมคะแปลว่าอะไรรู้ไหมคะ tele movie TikTok เอาไปเดี๋ยวป้าแปลให้ป้าถามยากไป
ได้ยินทีแรกนี่นึกว่าเป็นเทเลทับบี้เออ
เทเลทับบี้ต้องมีนี่ลงเลยเทเลทับบี้ทีนี้ตัวสีเขียวเลยค่ะลูกขา
ใช่ไหม แล้วพวกเราก็คงจะเป็นนะพี่ตัวสีน้ำเงินนี่ตัวสีชมพู
ถูกต้องคุณไม่ร่วมค่ะ
พวกเดียวกันเทเลทับบี้
ไม่เอาค่ะไม่เอา
อ่านะ
หนูเล่นเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะพูดต่อ
เป็นกลุ่มเพื่อนของนางเอกอะค่ะ
อ๋อกลุ่มเพื่อนนางเอก
นางเอกตอนเด็กๆเหรอลูก
ฮะ นางเอกตอนเด็กหรือยังไงคะหรือว่า
เป็นหนังเด็กอะค่ะ
หนังเด็ก
อ๋อเป็น นางเด็กมีนางเอกด้วยเหรอคะแรดแต่เด็กอยากให้ อ๋อก็หมายถึงว่าเป็นหนังสร้างสรรค์เยาวชนที่น้องก็เปรียบเทียบนางเอกหมายถึงตัวเด่น
ลายเออ ใช่ค่ะเป็นตัวเด่น
หนูต้องบอกตัวเด่นนะคะเพราะถ้าหนูบอกนางเอกเขาหมายถึงคนที่มีนมมีต้มแล้วเหมือนป้าเนี่ย
ค่ะ แล้วในเรื่องเขามีตัวอิจฉาไหมคะ
นะคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใครไม่มีเด็กเกเรเลยใช่ปะ
นะคะก็เรียกว่าตอนนี้ก็ยัง
อ๋อเป็นหนังเด็กดี
on air อยู่ในเรื่องเดียวกันตื่นลูกตื่นแล้ว ถึงคิวหนูแล้วอ่ะมาร์คเล่นเป็นตัวอะไรคะลูก
ผมก็เล่นเรื่อง The Safe
พอแล้วค่ะขอบคุณยังไม่จบเล่นเอาต่อ อ่ะพูดสิคะพูด
ผมเล่นเป็นเด็กนักเรียนครับ
เป็นเด็กนักเรียนเออ
จ้ะ แล้วก็พูดต่อค่ะลูกขาป้าเปิดแบตแล้วเนี่ยเปิดคุณพูดต่อเลยค่ะลูกขาพูดต่อ
อ่ะเล่นยังไงบ้างในหนังอ่ะเล่นยังไงบ้าง
เขาสั่นมาเฮ้ยกูถอยก่อนนะ
อ๋อได้
เอาหนูพูดเลยมาร์คโปรโมทตัวเองเลยลูกมีพ่อมีแม่ไหมมีอะไรไหมอ่ะ
ผมก็ ไม่ครับคือเข้าไปเขาก็แบบเหมือนให้ acting เหมือนเรียนอยู่อะ
อ๋อ acting เหมือนเรียนยากนะนั่งโต๊ะหนังสือแล้วเขียนเนี่ยนะ ยากมาก แล้วตอนนี้ก็เล่นรวมกันทั้ง3คนเลยนอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยมา Academy เขาบอกมีสอนร้องเพลงด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมค่ะเราไม่เชื่อค่ะมา Academy แปลภาษาไทยแล้วว่าบ้านแม่กูเองนะคะค่ะก็อย่างนี้เดี๋ยวเราขอให้น้องๆเนี่ยนะคะลองร้องเพลงดูด้วยอ่ะลองขอสักท่อนนะลูก
อ่า อยากฟังมากเพลงอะไรก็ได้
อย่าเอาลงทองนะคะหนูขาหนูร้องตามสั่งหนูเลยเอาคนละท่อนค่ะ
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ
อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย
ร้องแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ฉันรักเธอจัง
อ๋อเออหรือเพราะมาก
รักเธอจังเลยอ๋อเพราะอยู่นะ
เออจริงๆเนาะนี่โรงเรียนสอนหรือว่าหนูร้องเองเป็นหรือยังไงคะ
โรงเรียน My Mom Academy สอนค่ะ
ปกติหนูเข้าไปหนูร้องไม่เป็นเลยใช่ไหมคะ
อืม
หมายความว่ายังไงหนูป้าถามจริงๆปกติหนูเข้าไปหนูร้องไม่เป็นใช่ไหมคะหรือว่าไง
ก็ร้องได้นิดหน่อยค่ะ
ร้องได้ดีกว่านี้ไหมฮะ อ๋อ อ่ะหนูเลยค่ะ
อันนี้ร้องสดอ่ะร้องสดเอาขอสักท่อนหนึ่งเบา
อ่า
รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งพอดูสวยดี รักที่นามสกุล รักยี่ห้อรถยนต์ รักเพราะเราไม่จนมีสตังค์ให้จ่ายรักแท้ต้องทำอะไร ต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกัน ไม่สนสายตาใคร
โอ้เลิศมากเลยท่านผู้ชมค่ะ
ที่ฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน
โอ้โหขอบอกเลยนะคะ อันนี้นี่มันแอคาเดมี่เหมือนกัน ตั้งแต่หนูเข้าไปหนูร้องเป็นไหม
ก็ขอได้
พอได้แล้วก็ร้องอันนี้เขาสอนแล้วใช่ไหมคะ
ๆพอได้เออ
ค่ะ
อ๋อโอเค อันนี้เรียกว่าร้องดีมากนะคะ <laughs> นึกว่าจากจบมาจากครูวันรีรุต power หนูดีมากเลยนะคะอ่ะน้องมาร์ค
พอพอ นึกว่าน้ำชามาเอง
น้องมาร์คร้องหรือสวดคะลูก
ร้องครับ
อ่ะลองร้องสักท่อนเอาเพลงอะไรก็ได้
เอาสักเพลงหนึ่งเอาเพลงที่คิดว่าร้องเพราะที่สุดเลยสักท่อนหนึ่ง
อ่ะ
Same bed, but it feels just a little bit.
กูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ อ่ะร้องเลยอ่ะร้องร้องลูกร้องร้องร้อง
เอาใหม่นะครับ
ร้อง จ้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาภาษาอังกฤษเนาะอ่า
Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name.
เลิ
เลิ
ศ
ศ
โอ้โห จะร้องเพลงนี้ได้ไปเรียนภาษาเวียดนามนานไหมลูก อ่ะตะกี้เพลงที่ร้องเพลงภาษาอะไรลูก
ภาษาอังกฤษครับ
ฟังได้คำเดียวเรดิโอ
อังกฤษ เออ
เลิศมาก
ร้องร้องเพลงนี้เป็นเรื่อง I Will Survive
ไม่ มึงดูผมก็เซ็ตสิ
เออ
ใครเซ็ตผมให้ลูก
อ๋อพี่เลี้ยงผมครับ
เอานะ พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงหนูเป็นกระเทยเปล่าคะ
อืมไม่ครับ
เซ็ตขนาดนี้กูว่าเป็นค่ะขนาดนี้เลยนะคะค่ะอ่ะตอนนี้ถึงน้องจีจี้มั่ง
ค่ะ
น้องจีจี้ร้องเพลงได้ไหมคะ
อ่ะ เบา
โอ้
ไม่ต้องร้องกูสมมุติค่ะไม่ต้องร้องอ่ะ
แต่หนูร้องได้นะคะพี่
กูไม่ฟังค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะก็น้องจีจี้ถนัดเดินแบบ
อ๋อได้ค่ะ
เอาลองสักนิดได้ไหมคะ
ตรงไหนดีคะพี่
ตรงนี้เลยค่ะเอาแบบคนเดินนะคะ
แล้วกล้องจะรับไม่ได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
งั้นหนูโพสตรงนี้แล้วกันโพสให้ดูว่า
เขาให้เดินไม่ใช่ให้โพส
โพสยังไงเพราะว่าถ้าเดินเนี่ยกล้องจะรับได้ไหมคะ
ได้
ได้ใช่ไหมคะ อาโพ
เอาเบาๆเอาเดินระยะสั้นๆเอาสิเออเก๋ปะล่ะ
เออเออเอาสิ เออเอาสิ ตกลงหนูขายถั่วใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะ ขายถั่วค่ะพี่
โอเคเลิศมากน้องจีจี้ตอนแรกดิฉันไม่เชื่อว่าน้องจีจี้จะเดินแบบได้
อ่า
ตอนนี้เชื่อแล้วเดี๋ยวจะมีงานต่อไปให้เลยนะคะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์เลยลูก
อู้ขอบคุณค่ะ
อาหารหมาค่ะ
อุ้ยหนูชอบ
นั่นไง
รสเนี่ยรสตับชอบมากเลย
ปกติ กูว่าแล้วไงล่ะ
ใช่ไหมชอบกินตับตับตับ
นั่นไง
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้เนาะอ่า
ใช่ จีจี้เราหลอกล้อกันเล่นนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าเบา
แต่ตอนนี้ว่าอย่างพวกสามคนนี้ป้าพูดจริงแต่อีเนี่ยป้ากัดจริงนะคะ
พี่ <laughs>
ก็จริงๆบอกเลยว่ามันมาแอคเดมี่ที่ไปเรียนกันเนี่ยเสียเงินเสียทองเยอะไหมเขาหลอกลวงไหมอะไรเงี้ยบอกว่าหลอกลวงนะลูกจะได้
ๆอ่าเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ไม่จริงๆเป็นเพื่อนกันอ่ะบอกได้เลยว่าเขามีการสอนยังไงแล้วก็ให้ความรู้เราจริงๆได้ยังไงบ้างใครจะเป็นคนพูดก่อนไม่ใช่มาร์กแน่นอนกูว่าอ่ะสองคนนี้อ่ะ
ค่ะ
น้ำไหมคะ
ค่ะเขาสอน acting ค่ะเขาสอนให้แล้วแต่เราก่อนว่าเราถนัดบทไหนค่ะตัวร้ายนางเอกค่ะแล้วเขาก็จะให้ใช้ไหวพริบของเราเองค่ะ
อ๋อเหรอคะเอาถ้าหนูเรียนขนาดหนูรู้ขนาดนี้ไม่ต้องไปเรียนแล้วนะคะค่ะ
อืม
<laughs> รู้มากขนาดนี้
เป็นตัวลายก็ได้ด้วยอ่ะ
ในขณะที่เข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงหรือว่ายังไงคะหนูลองบอก
เป็นคอร์สยังไง
หนูอาจจะไม่รู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ต้องรู้แล้วค่ะมันแพงค่ะแล้วหนูด้วยค่ะ หนูเรียนยังไงอะไรยังไงบ้างคะที่หนูเข้าไปเรียน
ยัง กำลังเพิ่งเริ่มเรียน
หนูกำลังเพิ่งเรียนได้กี่วันแล้วลูก เอาไม่ต้องคิดค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอางี้หนูขออนุญาตเป็นคนพูดได้ไหมคะ
เราพูดเลยค่ะ
เออหนูก็ลองคืออย่างนี้ค่ะคือที่แม่มาของเราอะนะคะก็จะสอนในตามที่เด็กๆแต่ละคนถนัดไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเดินแบบการแสดงการเป็นพิธีกรก็แตกต่างกันไปค่ะโดยที่ค่าเรียนเนี่ยก็จะคิดตามที่กำลังของน้องๆใน
เอาค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ครอบครัวนั้นมีนะคะ
อ๋อ
เราไม่บังคับให้แบบอู้จ่ายเยอะอะไรเงี้ยลองมาคุยดูค่ะที่เสรีไทย29นะคะรับรองว่า
ตกลงนี่เป็นโรงเรียนหรือมูลนิธิจ๊ะ
โรงเรียนค่ะแต่ว่าของเราเนี่ย
อ๋อ แล้วแต่เขาจะจ่ายเนี่ย
เราไม่แบบว่าเป็นเอกชนจ๋าแบบว่าจะหากำไรอย่างเดียวนะคะเราของเรานี่คือให้ความรู้เด็กจริงๆ
อ๋อขอบคุณ
รักเด็ก
รับรองใช่
มากๆเลยคุณจีจี้
อืมรักเด็ก
รักเด็ก
หัวใจเธอช่างงามเหลือเกินถูกต้องค่ะประกวดหรือยัง
ดูเป็นนางงามนะคะ ยังค่ะไม่กล้าค่ะคุณแม่
ธิดาสวนเงาะ
โอ้ยเลิศหนูว่าอยู่
ไปเลยต้องอยู่บนต้นเงาะแล้วก็ถีบลงมาได้ที่หนึ่งนะคะ
เออ
ค่ะอุ๊ยมีอย่างค่ะลืมค่ะ
ค่ะ หัวใจเราเลิศมาก
อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยววันที่ 16 พฤษภานี้นะคะก็ทางไมมัมเนี่ยได้รับโอกาสที่จะได้จัดโชว์หน้าพระที่นั่งพระองค์โสม
ฮะ
เธอไปด้วยไหม
นะคะ หนูไปด้วยค่ะหนูไปร่วมคิดโชว์
กูไม่ไป กูไม่ไป
คุณพี่แล้วก็ตัวเองก็ต้องไป
สงสารองค์โสมมาก
ค่ะ
ด้วย
เลยอ่ะ
งานอะไรคะงานอะไรเอ่ย
งานเป็นงาน gala dinner ค่ะที่พระองค์โสมจะเสด็จนะคะแล้วก็มีน้องๆ
กะ
กาล่าดินเนอร์
เนี่ยนะ นายแบบนางแบบ30กว่าคนที่จะไปร่วมงานในการร้องเพลงแล้วก็การเดินแบบด้วยค่ะ
กาละ อ๋อ
ใช่อาจัดที่ไหนคะ
งาน
จัดที่โรงแรมอะไรเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่รู้ต้อง
นั่นไง
อ่าอ่า
ตบตัว
ไม่เป็นไร
ค่อยว่ากัน
เองหนึ่งที
งานกาลาดินเนอร์นะคะ
เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ฮะ
แต่
งานกาลาดินเนอร์
รับรองว่าเลิศแบบว่าเลิศหรูอลังการ
อีนี่ยังไม่แก้นะคะ
กาล่า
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 ดินเนอร์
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 ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
เออ
คุณครูจริงๆเลยแล้วก็บอกว่า เธอสอนเด็กสามคนนี้ด้วยป่ะลองบอกซิว่าทักษะของเขาสามคนนี้ใครเด่นยังไงบ้าง
สำหรับน้องมานะคะก็จะเด่นในเรื่องของการแบบว่า
นั่งเฉยๆ
คือเป็นคนที่มี เป็นคนที่มีลุ่มลึกสุขุม
ลุ่มลึกสุขุม
ใช่แต่ว่าพอให้เขาเล่นเล่นบทอะไรเนี่ยเขาเล่นได้เขาอาจจะพูดไม่เก่ง
เงียบเงียบ
ไม่เชื่อ
อะไรเงี้ยค่ะ จริงอ่ะ
น้องมาร์คแสดงนิดหนึ่ง
น้องมาเราเล่นบทโกรธสิครับที่เมื่อวานไปถ่ายละครมา
ต้องให้ฉันเป็นคนบอกสิคะ
อ้าวโทษค่ะ
น้องมาร์คเดินเข้าไปใกล้ๆน้องพี่จีจี้แล้วแบบเป็นคนที่เราเกลียดมากตบเลยลูกลองดู
โอเค โอเคค่ะ
ลองดูอ่ะ
เดี๋ยวครับเล่นเลยครับ
ก็ฉันอยากให้บทเนี้ย
โกรธอ่ะเห็นแบบโกรธ
หนูเล่น ทำร้ายคนไม่เป็นเหรอคะ
เดินมาหาพี่ไกลไปเอาข้างๆเลยลูกเอาพี่จิ๋มเลย
อันนี้ปูชนียบุคคลนะลูกนะทำไม่ได้แต่อันเนี้ยถือเป็นเสาหินหนูตบเลยลูก เอาอย่างนี้หนูถนัดบทไหนอ่ะหนู
เอางี้
อ่ะถนัดบทไหน
บอกสิ
นั่งเขียนหนังสืออย่างเดียวเหรอลูก
พรุ่งนี้ค่อยตอบกูว่าอ่ะเอาหนูก่อนอ่ะหนูถนัดบทไหนคะนี้หนูเรียนมา พรุ่งนี้ตอบอ่ะหนูคะหนูถนัดบทไหน
ลองเล่นเลยลูกน้องลูกน้ำลองเล่นให้ดูแล้ว
หนูถนัดบทไหันอ่ะสั้นๆนิดนึงอ่ะ
ส้น
บทร้ายบทนางเอกบทดี
ลุกขึ้นมาเลยค่ะหนูค่ะให้นางเอกขึ้นเลย อ่ะ
ค่ะ ขอเล่นกับพี่พลอยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะหนูเลือกกันเลยค่ะอ่ะเอาบทไหนจ้ายังไงบอกบทป้าจิ๋มก่อน พรุ่งนี้ไหมคะ เอาบทเอาอย่างนี้ป้าจิ๋มกำหนดบทให้หนูสองคนเป็นเพื่อนกันกำลังจะพากันไปโรงเรียนแล้วบอกว่าครูที่นั่นเนี่ยโรงเรียนเลิศมากเลยหนูชวนกันไปอ่ะ
ชวนกันไปโรงเรียนนะ
ลองบอกสิหนูอ่ะ ไปโรงเรียนเร็วเข้าไปขายมะม่วง อ่ะ
พี่พลอย รู้ไหม ตอนเนี้ยนะ โรงเรียน My Mom Academy นะ ดังมากไปเรียนกันไหม น่าสนใจนะ
ไปสิ
ปะ
โอ้เลิศ โอ้โหตายแล้วโรงเรียนนี้อยู่ที่ไหนลูก
ๆเสรีไทย29 ค่ะ
กูไม่ได้ถามมึงค่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะหนูสอดใช่ไหมคะ
เสือกค่ะ
อ๋อโอเค
หนูอยู่ที่ไหนคะน้องหนูรู้
อยู่ที่เสรีไทย 29 ค่ะ แล้วก็กำลังจะเปิดใหม่สาขา 2 ที่ซีคอนบางแคค่ะ
ซีคอนบางแคว
ยังมีอีกเหรอคะ
เออ <laughs> ยังมีอีกสิริไทย29นี่อยู่แถวๆนี้ได้หรือเปล่าคะ
แถวนี้ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออยู่แถวนี้ได้นี่เอง
วันหลังเดี๋ยวจะส่งพี่เด่นจันไปเรียนด้วยนะคะ
ถ้าหาก ขออนุญาตนะคะถ้าหากสนใจนะสามารถสอบถามได้ที่
จ้ะ
0819288121 นะคะ
ใครบอกให้มึงบอกเบอร์ บอกอีกทีค่ะ
0819288121 ค่ะ
อันนี้เบอร์ของที่สถาบัน
ใช่ค่ะไม่ใช่เบอร์หนู
ใช่
เขาก็ไม่เอาค่ะ ค่ะบอกอีกทีค่ะ
อ่ะสามรอบเลยนะคะ
กูให้ค่ะ
ค่ะ 0819288121 ค่ะ
โอเคค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะจะติดต่อ My Mom Academy นะคะ
ค่ะติดต่อได้
ค่ะ
นะคะ
ไปเลยแล้วก็เจ้าของสถาบันคือ
คุณจีภูมิธนวัฒน์ค่ะ
นั่นเป็นเจ้าของเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่ากู้เงินมาเปิดนะ
อุ้ยอันนี้ไม่ทราบนะคะ
กูรู้ค่ะ
อ๋อ
นะคะแต่คุณทีเป็นคนใจดีเป็นนักแสดงด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่เป็นคนเก่งมาก
อืม
ใช่ไหม
ติดตามผลงานกันได้
ใช่
เก่งในการที่หลอกกูไปแล้วก็ไม่เคยจ้างกูเลยเนี่ยเก่งมากจริงๆเลยนะคะอันนี้ไม่ได้เผานะคุณผู้ชมกันแล้วก็มีเพื่อนคุณทีคนหนึ่งชื่ออะไรพี่ดม
<laughs> เออใช่ค่ะพี่ระดมเนี่ยตอนนี้มาช่วยมาดูแลในการสอนควบคุมหลักสูตรการสอนค่ะเป็นพี่ระดมอารามวิทย์เป็นนักแสดง
อ๋อ นักแสดง
ใช่เป็นนักแสดงรุ่นให่ญ่เลยค่ะ
ใช
อุ้ยก็หน้าเด็ก
อืม มากความสามารถ
หน้าก็เด็กแต่คอก็เหี่ยวเฉยๆหน้าเด็ก
ใช่ไหมอ๋อ
จริง ถ้าใครเจอพี่ลมจะต้องจำได้
ใช่ ใช่ไปคุยไปเจอกันได้นะคะใครอยากเรียนการแสดง acting อะไรต่างๆพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ
พี่ว่าเธอน่าไปเรียนเธอน่าไปเรียน
ไปได้ หนูก็อยากเรียนนะหนูอยู่ใกล้ๆหนูอยู่แถวนั้น
เรียนลดความดัดจริตอะไปเรียน
อ้าวตายแล้ว
นะคะไปเรียนที่นั่นเลย
ทำไมที่จะดัดจริตขึ้นคงไม่ลดนะคะ
ถ้าเขานั่งอยู่กับเธอมึงแรงกว่าค่ะน้องดัดจริตกว่านะคะก็เอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการอะไรจ๊ะ
ใช่เอาเบาๆรายการตัวแม
ตัวแม่
่
แย่บันเทิงนะคะก็มาถึงคิวสุดท้ายแล้วขอให้น้องๆฝากอะไรนิดหนึ่งสำหรับน้อง3คนอย่าเพิ่งเกี่ยวนะคะเอา3คนก่อนก็ฝาก
แย่บันเทิง
ค่ะก็ฝากละคร
เลยค่ะ
The Safe ด้วยนะคะ วันจันทร์ค่ะ เวลา 11 โมงเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะน้องหนูคะหรือเวลาเดียวกันหมดรายการเดียวกันหมดคะ
ค่ะ
ค่ะมาตื่นมาค่ะฝากเลยลูก
ของผมก็รายการเดียวกัน
รายการเดียวกันนะคะตกลง The Safe The Safe นี่แปลว่าปลอดภัยนะคะ SAFE แปลว่าปลอดภัยนะคะ
ค่ะ เซฟ
ค่ะก็วันนี้ขอฝากน้องๆ3คนด้วยอีนั่นไม่เกี่ยวนะคะอันนั้นเป็นพันธุ์ใหม่นะเอาฝากหน่อยเลยจีจี้ขอแบบแหมเล่น
ปลอด
ฝากอะไรอ่ะอ๋อก็คืออยากจะฝากที่ให้ทุกคนนะคะมั่นใจในความฝันของตัวเองและทำตามฝันให้ตัวเองแบบว่าให้สมหวังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ๆ ดิฉันบอกให้ฝากผลงานไม่ให้มึงประกวดนะคะ
อ๋อ ฝากผลงานคือถ้าหากว่าอยากให้หนูเป็นพิธีกรที่นี่ก็ยินดีรับนะคะค่าตัวถูกมากค่ะ
ไม่ต้องจ้างหรอกค่ะ
นะคะ
นะคะก็บอกได้เลยว่ามันถูกมากนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ขอฝากจีจี้แล้วก็น้องๆ 3คนนี้ด้วยจริงๆยังมีอีกหลายคนเลยนะคะที่ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นนะคะกลางวันเสาร์อาทิตย์ก็จะตั้งขันนะคะขออยู่หน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอีกหลายคน
<laughs> ไม่กันนี่เป็นเพื่อนฉันจริงๆแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ล้ำเลิศประเสริฐศรีจะมีกันอยู่ที่ซีคอนบางแคอีกนะคะแล้วก็ประมาณเดือนกรกฎาคมพบกันน้องๆนี่จะมีงานที่ซีคอนบางแคเมื่อวันที่เท่าไหร่นะ26ใช่ไหมหรือ
อ่า ใช่สาขาใหม่
เออวันที่26นี่มีงานกาล่าดินเนอร์ค่ะที่โรงแรมใช่ค่ะ
ที่โรงแรมที่กาลาดินเนอร์นะคะเดี๋ยวเราติดตามผลได้ทาง ข้างล่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเขียนบอกไว้นะคะท่านผู้ชมคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้รายการของเราตัวแม่แหย่บันเทิงก็ถึงเวลาที่จะต้องอำลาจากท่านผู้ชมไปแล้วติดตามของเราได้ทางแอป
ใช่หมดเวลาแล้ว ติดตามได้ทางธนบุรีทีวีนะคะแล้วก็ SMS นะคะสามารถพูดคุยกับเราได้ที่ทาง
นะคะ
4811125 ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทีมงานทุกคนที่ถ่ายจีจี้ติดนะคะค่ะก็ขอให้เราจากไปด้วยดีนะคะดิฉันสองคนยังอยู่แต่มันจะไปแล้วนะคะค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ